อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งกับสรุปตลาด part ที่เป็นเทคนิคกับทิศทางตลาดเนาะ อ่า เดี๋ยวผมสรุป ย่อจาก คลิปก่อนหน้านี้นิดนึงแล้วกัน แล้วก็ sentiment ที่จะส่งมาในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเป็น sentiment ที่เกี่ยวกับ เอ่อภาวะเศรษฐกิจของเอ่อภาวะตัวเลขนะครับ แล้วก็ภาวะตลาดของตลาดอเมริกาซะมากกว่านะครับ ไอตอนนี้นะณตอนนี้เนี่ย จากตอนที่เราคิดแล้วว่า เอ่อการที่อิสราเอลเนี่ย โจมตีทางเลบานอนกับฮิซบอลเลาะห์เนี่ย แล้วมันจะบานปลายมันกลายเป็นว่าประเทศอาหรับแถบนั้นส่วนใหญ่ทำตัวนิ่งๆกันหมดเลยนะครับ ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมาก แล้วก็มีข่าวว่าทางเลบานอนเนี่ยก็ได้มีการเจรจากับ ทางเอ่ออิสราเอลด้วยนะครับทำให้ตัว ประเด็นที่มันจะกดดันตลาดเกี่ยวกับสงครามเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากนะครับ อย่างตอนเนี้ย quarter สุดท้าย quarter สี่ปลายปีแล้วเนี่ย เออปลายปีมันจะมีการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ อย่างที่เรามองกันไว้คือหุ้นอเมริกามันไม่ยอมลงนะครับ เพราะว่าตัวทางอเมริกาเนี่ยเขาไม่น่าจะทำให้หุ้นลง เพราะว่ามันจะทำให้ mood การเลือกตั้งมันแย่เศรษฐกิจมันแย่นะครับ น่าจะ control ให้มันยังยังปรับตัวขึ้นไปอยู่ ฉะนั้นก็น่าจะเป็นตามนี้นะครับ น่าจะยังไม่ปรับตัวลงแต่ว่าการที่ตลาดหุ้นอเมริกามัน peak ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันน่ากลัวอย่างหนึ่งคือมัน มัน over value เกินไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมองเทคนิคแต่เราอยากให้มองด้วยว่า มันขึ้นน่ะมันขึ้นได้จากปัจจัยที่ส่งผลว่ามันส่งผลดีจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าภาพสะท้อนมันยังไม่ดีอยู่เนี่ยในในระยะยาวเนี่ยปัจจัยที่เรายังไม่รู้ก็คือข่าว นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้นักลงทุนในตลาดเนี่ยมั่นใจได้มากขึ้นเนี่ยคืออะไรนะครับ เรายังไม่ชัดเลย จากเรื่องข่าวนี้บอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ย ที่ ถ้าไปฟังคลิปก่อนหน้าเนาะรัฐบาลจีนก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยสารพัดวิธี แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องปัญหาอสังหาภายในประเทศด้วยก็ออกมาดันนู่นดันนี่นะครับก็ทำให้หุ้นจีนดีดนะครับ ก็น่าจะดีดตามตัวดาวโจนส์อะไรพวกนี้ไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูกรอบเทรด ที่เรามองกันไว้นะครับ ในสัปดาห์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นในที่ตัวพันธบัตรก่อนนะครับ อ่า อันนี้นะครับผม mark up ขีดเหลืองไว้นะครับ มันจากจุดนี้นะครับปิดตลาดสัปดาห์ก่อนหนูมันย่อย่อมานะ แต่ว่ามันย่อมาสุดที่โซนนี้แทนนะครับ มันหลุดโซนกรอบฟ้าที่เรามองว่ามันน่ายังไม่น่าอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันพักตลาดแล้วมันดันหลุดออกมาทีเดียวเมื่อ ช่วงวันพุธนะครับ ปรับลงมา แต่ว่าวันพฤหัสเนี่ยมันจะมี ข้อดีอย่างคือมันมีตัวเลข หรือมีประเด็นบางอย่างดันตลาดขึ้นมาได้นะครับ ก็คือเรื่อง ที่ กระแสที่ว่าตัวเลข unemployment claim อ่ะ มันยังไม่ดีนะครับ แต่ว่าทางเฟดเนี่ย ก็ ยังไม่ได้ แสดงท่าทีเชิงลบ นะครับ ผมใช้คำนี้ดีกว่า ทางเฟดเนี่ยยังไม่ได้ใช้ท่าเป็นท่าทีเชิงลบ กับการ ชะลอการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ สมาชิกเฟดส่วนใหญ่ยังมีความเห็นเป็นเชิงบวกในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่ออย่างนี้ งงคำพูดไหมเชิงบวกกับการปรับลด ก็คือมีความเห็นไปในทิศทางที่จะให้ปรับลดอยู่เพียงแต่ว่า ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้อันนี้เอามาเตือนคนที่เทรดเทคนิคไว้ก็คือ เอ่อทางพาเวลออกมาให้ความเห็นว่าปีนี้จะปรับอัตราดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวนะฉะนั้นถ้า เดือนหน้านะครับเขาชะลอการปรับอัตราดอกเบี้ยเขาหยุดเขายังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเอ้ยเขายังไม่ลดอัตราดอกเบี้ย จะทำให้ตัว ราคาพันธบัตรเนี่ยมันไหลลงมาอย่างนี้แหละนะครับ ราคาพันธบัตรไหลก็คือเขาก็มองว่า ตัวบอลอ่ะยังไม่ลดนะครับ ตัว bond yield ยังไม่ลดนะครับ พันธบัตรก็ต้องไหลลงไปเรื่อยๆตรงนี้อยู่ แต่ว่าตอนนี้มันมันลงมาทำฐานแล้วนั่นก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้ ถ้าเรามองทางด้านเทคนิค ทีนี้วันจันทร์ เราจะใช้ตัวนี้เป็นสารตั้งต้นเนี่ยครับ ตอนแรกเรามองแบบทรงนี้ไว้ใช่ไหมแต่ว่ามันดันลงมาถึงตรงนี้เลย นี่ผมมองว่าอันนี้ผมมาขอออกนะครับ มันยังไม่น่า ยังไม่น่าจะปรับลงนะครับ ทีนี้โซนราคาจากที่เรามองเนี้ย มันเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แทน ทีนี้มองว่าน่าจะปรับตัวขึ้นไปได้ จากตรงนี้ถ้ามันไม่หลุด โซนฟ้าตรงนี้นะ อ่า ก็น่าจะปรับตัวขึ้นมา test ตรงนี้ได้นะฮะจุดที่เป็น target ของเรา อ่า อันนี้ก็เป็นนี้ก่อนครับน่าจะปรับตัวแบบตามทิศทางนี้ อันนี้คือปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ปิดแท่งนี้นะครับ น่าจะปรับตัวขึ้นมา test ได้สองเลเวลนี้ก่อน หรือไม่ก็ sideway ตรงนี้ไป นะครับเนี่ยตรงนี้ เราเปลี่ยนเราเราได้โซนตรงนี้ใหม่แล้ว ทีนี้ เมื่อราคาพันธบัตรเนี่ย มันใส่สัญญาณว่าน่าจะมีการปรับตัว คือตรงนี้น่าจะทำเป็น double top น่าจะลงมาเอา stop loss แท่งนี้สำหรับคนที่เทรดแท่งนี้อยู่ตรงนี้น่าจะเป็น stop loss สำหรับการมองเทคนิคในช่วงนี้ น่าจะปรับตัวแบบนี้นะครับ ทิศทางการเคลื่อนไหวจากจุดนี้ขึ้นไปได้ ทีนี้วันศุกร์ตัวที่มัน ชัดเจนและชัดมากนะครับ ก็คือตัวดาวโจนส์ เมื่อกี้เราพูดถึงพันธบัตรไปแล้วนะครับ ทีนี้เราพูดถึงตัวดาวโจนส์กันบ้าง จะเห็นว่า กรอบของดาวโจนส์เนี่ยที่ผมให้ไว้กรอบฟ้า เนี่ยมองไว้ว่ามันอันนี้คือจุด peak ที่จะขยับขึ้นหรือขยับลงแต่ว่า มันยังไม่หลุดแต่ว่าวันศุกร์ ที่แล้วเนี่ยครับเห็นไหมว่ามันหลุดกรอบ ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว แสดงว่าทิศทางที่มันจะปรับตัวขึ้นมาจากจุดนี้นะครับ อันนี้ผมมาขออนุญาต mark up ใหม่นะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าน่าจะขึ้นตรงนี้ ถ้าลง ลงได้อย่างมากก็แค่ตรงนี้อย่าง mark ผม mark mark ตรงนี้ไว้เลย ลงได้อย่างมากก็แค่กรอบกรอบล่างนี้แหละ กรอบเส้น moving average เนี่ยน่าจะขึ้นมา test ทีนี้ถ้าเราปรับตัว จริงๆ ผมอยากให้ ทุกท่านดูเนี่ยเอาไปตีตี trend line กันเองนะ ผมไม่อยากจะกลับมา scale time frame เล็กเนี่ยครับ มันน่าจะวิ่งตามกรอบนี้ขึ้นไปได้ อันนี้ time frame time frame สี่ชั่วโมง ปรับเป็น day มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ที่เรามองไว้ เรามองกรอบแนวโน้มทำเป็น time frame day ไว้ น่าจะมีปรับการปรับตัวขึ้นไปอย่างนี้ได้สำหรับตัวดาวโจนส์ทีนี้ NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เช่นเดียวกันถ้าดาวมันนำแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่า S ผมเริ่มที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก่อน เอส แอนด์ พี เนี่ยมันมีกรอบของมันอยู่ สอง กรอบ เรายังใช้กรอบแนวโน้มของเก่าได้อยู่ อันนี้มันวิ่งเป็นทรงสามเหลี่ยม เป็นริมแล้วเห็นไหมครับ ริมริมสะบัดขึ้น ตรงนี้ โซนนี้ที่เราตีกรอบม่วงเอ่อตีกรอบน้ำเงินไว้อะว่าเป็นแนวรับแนวต้านกรอบได้ จะเห็นว่าวันศุกร์อ่ะมันมาแล้วมันมาชะลอตรงนี้ ถ้ามันเบรก เนี่ยตอนแรกผมมองไว้ย่อถึงตรงนี้แล้วค่อยขึ้นใช่ไหมทีนี้ถ้ามัน break out ตรงนี้ได้ break out โซนตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็เจอกันยาวๆอย่างนี้ได้เลย เห็นไหมว่าเราตีกรอบนี้ถ้า break out ตรงนี้ได้แล้วน่าจะไปเจอกันที่เส้นฟ้าสักจุดหนึ่ง แต่เรายังไม่รู้ว่า slope ที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ยกราฟมันจะวิ่งขึ้นไปแรงหรือเปล่าเวลา break out ขึ้นไปนะครับน่าจะขึ้นไปเจอแถวนี้ได้ แต่ถ้าไม่ก็ ย่อลงมาเจอกันตรงนี้ นะครับ มีอยู่สองทาง ถ้ามันเอาอยู่ตรงนี้ก็มีโอกาสจะย่อลงมาเล่นแถวๆนี้ก่อน พักตัวก่อน ไม่พักตัวตรง พักตัวสองจุดนี้นะครับ ไม่จุดนี้ ก็คือจุดนี้ จุดเทคนิคจุดแล้วก็โซนราคาก็คือตามที่เราตีเส้นปะไว้ นะครับ เดี๋ยวลองมาดูในนี้อีกทีไกลๆได้เห็นไหมครับ ห้าพันแปด กับ ห้าพันหกร้อยสี่สิบห้า สำหรับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนาะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาต ทีนี้เราไปที่ NASDAQ ก่อน NASDAQ ก็เหมือนกันทำทรงสามเหลี่ยมทรงริมถูกไหม อ่า อันนี้ผม delete ทิ้งแล้ว โซนเก่ากรอบเก่าเลยเก็บไว้ดีกว่า เวลาทำเทคนิคนะครับ เก็บไว้เพื่อเราจะได้รู้ว่ามันรก แต่ว่า อย่าตีจนรกจนแบบเละเทะนะครับ อันเนี้ยตีให้เรารู้ว่าเราทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ไว้ เพื่อเราจะได้รู้เราวิเคราะห์แล้วเรามั่วอะไรหรือเปล่า นะครับ ทำถ้าเราวิเคราะห์ผิดเราจะได้เป็นตัวการเตือนตัวเองด้วยนะครับ อันเนี้ย ผมมองเส้นฟ้านี้อยู่ตลอดนะครับ กรอบเส้นฟ้านี้เป็นกรอบใหญ่ ถ้า ไอ้เส้นเหลืองเนี้ยราคามัน break out ขึ้นไปได้นะครับ มีโอกาสขึ้นไปชน โซนโซนแดงนี้ก่อน ถ้าโซนแดงนี้มันยังผ่านไปได้อยู่ก็เจอกันโซนฟ้าข้างบนเลยเส้นฟ้านี้ นะครับ อ่าทีนี้เราวางนี้ก่อน มีโอกาสขึ้นไปชนเส้นชนเส้นฟ้า ผมมองคล้ายๆกับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะ ก็คือน่าจะขึ้นที่ในกรอบ ไม่จุดนี้ก็คือเบรกขึ้นไปเลย มีสองโซนนะครับ เพราะว่ามันมา test แนวต้านตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าสัปดาห์หน้าตัว ราคาพันธบัตร มันดีด จะเห็นว่าราคาพันธบัตรเนี่ยมันทำจุดกลับตัวราย day แล้ว นะครับ เดี๋ยวผมชี้ดูเนี่ย อันนี้ เห็นไหมครับ มันเกิดจุดกลับตัวถ้ามันดีดขึ้นไปได้ตัวทำให้ตัว NASDAQ กับตัว เอส แอนด์ พี แล้วก็ตัวดาวโจนส์มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้ต่อ มันเป็นน้ำหนักที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าไม่ก็มีโอกาสย่อในกรอบนี้ได้อยู่ เนี่ยอันนี้มันจะอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าดีดได้ก็จะดีดขึ้นไปคู่เลยสำหรับตัวสัปดาห์หน้านะครับอ่าทีนี้เราพูด พันธบัตรไปแล้วตัวดัชนีไปแล้วทีนี้ผมขออนุญาตกลับมาที่ตัว dollar index อ่า dollar index เนี่ยเรามองกันไว้ว่าจากอันนี้เป็นปิดตลาดปิดตลาดสัปดาห์ที่แล้วณจุดนี้นะผมผมลากทิ้งไว้มาบอกว่าน่าจะขึ้นมา test ที่โซนตรงนี้ได้นะครับ ก็ขึ้นมาตามที่เรามองกันไว้ ก็มันก็อยู่ในกรอบเดียวกับเส้น moving average ข้างบน แล้วก็เกิดจุดกลับตัวตรงนี้ด้วยทีนี้ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นเลย ผมมองว่าถ้าจะเคลื่อนที่เป็นเทคนิคเป็นปกติเนี่ย มันควรจะย่อนะครับ ย่อเพื่อให้เส้น moving average เส้นนี้มันวิ่งมาแตะ ซึ่งผมมองว่าน่าจะมาแตะแถวๆนนตรงนี้ ฉะนั้น dollar index มีโอกาสย่อ ได้เช่นเดียวกัน กรอบเนี่ยมันขึ้นไปอย่างเดียว แต่ถ้ามัน break out ตรงนี้ได้ ตัว dollar index จะขึ้นไปเทรดกันโซนนี้ ครับตามเส้นประที่เป็นแนวรับแนวต้านตรงนี้นั่นเอง ก็มีโอกาสจะวิ่งอย่างนี้ได้ ตอนนี้ให้เป็นแนวรับตรงนี้ก่อนนะครับ ก็มีโอกาสย่อมาสองแนวรับ นะครับ แต่จุดนี้น่าจะถ้าย่อมาได้ก็น่าจะเจอกันข้างล่างตรงนี้เลย นะครับออนไลน์เนี่ยก็ลองดูสัปดาห์หน้าว่ามีอะไรบ้าง สัปดาห์หน้าตัวเลข ผมว่าสัปดาห์หน้ามันเป็นสัปดาห์ของการพักของการเทรดนิดๆนะ เพราะว่าถ้าจะดูแล้วตัวเลขมันก็ไม่ได้ เอ่อระยะหลังอะตัวเลขของสัปดาห์หน้ามันเป็นตัวเลขที่ตลาดเขาไม่ค่อยมองกันนะครับ สัปดาห์เอ่อตัวเลขที่ตลาดมองกันก็คือทุกตัวเลข unemployment claim นะครับ ซึ่งมันก็มีทุกสัปดาห์อยู่แล้ว แต่ตัวเลข core retail sale เนี่ย ตอนนี้ตลาดเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดูกันเยอะครับ ยกเว้นว่าเขาตีข่าวกันก่อนว่าเนี่ยตัว retail sale มันอาจจะปรับตัวขึ้นนะ เพราะว่าอะไรเนี้ยถ้ามีสำนักข่าวตีข่าวกันก่อนตลาดจะเล่น แต่ว่าผมว่ามันอาจจะ ตัวเลขถ้ามันไม่ peak มาก มันก็คงไม่เอฟเฟกกับตลาดอะไรมากนะครับคือตัวเลขส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าไม่ใช่ unemployment claim อ่ะออกมายิ่งเยอะมันยิ่ง positive กับอเมริกา ครับแต่ตอนนี้ถ้าออกมาเยอะเยอะมาแสดงว่าเศรษฐกิจอเมริกาแข็ง นั่นเองนะครับ ตอนนี้ตลาดมันเริ่มเริ่มกลับไปมองแบบนั้นอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยตอนนี้มันเริ่ม peak กลับแล้ว เริ่ม rebound กลับเห็นไหม มันเจอจุดกลับตัว จากตอนที่ว่ามันไหลลงมาตลอดตลอดทั้งปีเห็นไหมครับตึ๊ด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 มาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพเห็นไหมครับเนี่ยไหลหลุด ทีนี้มันเริ่มปรับตัวขึ้นไปโซนนี้ได้นะครับ ก็ ขึ้นมา peak แล้วน่าจะมีการย่อก่อนแล้วค่อยขึ้นอีกทีหนึ่งอาจจะย่อให้จุดเส้นประนี้ก็ได้แล้วค่อยขึ้นยาว แต่ถ้ามัน break out โซนนี้ได้มันก็น่าจะแรลลี่แล้วอาจจะเป็น V shape ที่สวยที่สุดก็ได้ เพราะว่ามันลงก็ลงเต็มเต็ม steam เหมือนกันมันขึ้นมันก็ขึ้นเต็มเหนียวเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะขึ้นไปรับกระแสเรื่อง การลงทุนในสหรัฐอเมริกา ซึ่งตัวเลข อเมริกาเนี่ยมันก็ออกมา support นะครับที่อย่างที่เฟดไว้ว่าเศรษฐกิจมันก็ฟื้นดีอยู่นะครับนะเหมือนกับที่ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาก็คือเจเน็ตเยเลนนะครับ แล้วก็ตัวประธานของ Federal Reserve ก็คือตัวเจอโรมพาเวลนะครับ ก็ได้พูดไว้นะครับเศรษฐกิจอเมริกามันยังโอเคอยู่ของเขาอะไรเงี้ยครับ ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปโซนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่า ก็ตามนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว น้ำมันก่อน เออเดี๋ยวดูตัวทองก่อนแล้วเราปิดท้ายที่น้ำมันนะครับ อ่า ราคาทองคำนะครับ จริงๆแล้วผมมองว่าถ้ามันหลุดกรอบ อันนี้คือผมมาเอาไว้ว่าปิดตลาดสัปดาห์ที่แล้วมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้ามันหลุดโซนตรงนี้ได้มีโอกาส แต่เวลาหลุดแล้วมันดัน เกิดจุดกลับตัวแล้วดีด rebound ขึ้นมาแสดงว่า ไอ้กรอบน้ำเงินเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นกรอบเฉียงแล้วนะครับ อยากให้ทุกท่านมองเป็นกรอบฟ้าอันนี้แทนแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองกรอบฟ้าอันนี้หมายความว่า อ่า ทีนี้ถ้าเรามองกรอบฟ้าเนี้ยมันหมายความว่าเวลามันย่อ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า ปึ๊บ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 อ่าโอเคได้เท่านี้ ผมไม่ชอบ เอ็ม พี โฟร์ ตรงนี้แหละ มันกราฟิกมันวิเคราะห์ลำบากเหมือนกัน อ่า ทีนี้กรอบฟ้านะครับ มันเป็นสองกรอบอันนี้ เดี๋ยวเราผมเปลี่ยน เดี๋ยว delete ทิ้งให้ดูนะ แล้วผมเปลี่ยนใหม่ อันนี้คือกรอบเก่าที่เรามองไว้ถูกไหม ทีนี้มันเคลื่อนที่แบบนี้ ถ้าเรามองแบบนี้ปุ๊บ หมายความว่า มันมีโอกาสเคลื่อนที่แบบนี้ กรอบกรอบมันจะยกย่อทีนี้ ถ้า เราบอกว่าถ้ามันเคลื่อนที่ยังอยู่ในโซนนี้ แล้วยังไม่เลือกทาง ทีนี้มันเลือกแล้วว่ามันเคลื่อนที่เป็นกรอบ sideway แบบนี้ ฉะนั้นราคาทองคำนะครับ มันมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ ถ้า ราคามันยืนตรงนี้อยู่ ยืนเหนือเส้นตรงนี้สองหกหนึ่งของ Fibo นะครับ หรือว่า สองหกเจ็ดห้า ถ้าราคาไปยืนเหนือโซนนี้ได้ มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็ บอก อืม ไม่ใช่ ไม่ไหวก็ย่อนะครับ น่าจะเป็นจุดจุดจุดนี้ โซนนี้น่าจะเป็นโซนสำคัญนะนี้ผมเปลี่ยนให้ดู ไม่ใช่ไม่ไหวก็บอก ผมก็คงช่วยอะไรทุกท่านไม่ได้นะครับสำหรับคนที่มาดูเนาะ อ่า อันนี้ครับ เป็นโซนราคาแล้วก็น่าจะปรับตัวขึ้นไป test แถวๆนี้ก่อน แล้วค่อยเบรก ถ้าเบรกออกมาได้ก็ขึ้นต่อยาวถึงตรงนี้เลย สองพันเจ็ดร้อย ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้ แต่ถ้ามันไม่ก็น่าจะ เลี้ยงลงมาก่อนทีนึง แล้วก็ค่อยย่อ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 ลงมาเลี้ยงเส้น เก้าสิบ องศา เก้าสิบ moving อันนี้ นะครับ อ่ะให้ดู ผมใช้ Bollinger Band เก้าสิบ แสดงว่าเนี่ยเส้น moving average เก้าสิบ อันนี้เป็น moving average ยี่สิบ นะครับ อันนี้บอกไว้เอาไว้ดูนะครับสำหรับคนที่ ถ้าสมมติว่าดูที่ผมวิเคราะห์แล้วอยากจะรู้ว่าผมใช้อะไร ไม่ใช่ความลับแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่มันพิสดารหรือเอาชื่อ แปลกๆนะครับ มาใส่ เช่นแบบ Head and Shoulder ก็ออกมาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย เป็นแทนที่จะบอกว่า เอ่อ Unsymmetry Head and Shoulder ก็ออกมาเป็นชื่ออื่นไป มันก็คงไม่ใช่นะ ก็เขาก็ไปตั้งชื่อเต็มตลาดไปหมดนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือ pattern ปกติของการเทรดนี่แหละครับ เห็นไหมครับว่าราคาทองคำมันยังเป็นแนวโน้มขึ้นขาขึ้นอยู่ มีโอกาสปรับขวดปรับตัวขึ้นไม่ได้ แต่ว่า เอ่อในในระยะหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสงครามเกิดขึ้นมาเยอะมากนะครับ แล้วราคาทองคำเนี่ยก่อนหน้านี้มันดีดขึ้นมาจากสงครามเต็มไปหมดเลย แต่ในระยะหลังแล้วราคาทองคำมันไม่ได้ขึ้นเพราะสงครามเลย มันขึ้นเพราะเศรษฐกิจมันดูเหมือนจะทรงไม่ดีเห็นไหม ราคามันไม่ยอมไหลลงมันเวลาราคาปรับลงก็มีคนซื้อดันขึ้นมาอยู่เรื่อยๆฉะนั้นก็มีแรงซื้อ ยังมีแรงซื้อแล้วคนทั่วโลกยังเชื่ออยู่ว่าราคาทองคำน่าจะเป็น safe haven สำหรับตัว wealth สำหรับการลงทุนหรือว่าปกป้องความเสี่ยงพอร์ต ซึ่งตอนนี้ ราคาทองคำมันเริ่มปรับตัวขึ้น คู่กับตลาดหุ้นแล้ว ฉะนั้นตลาดเริ่มเป็น risk on นะครับ เริ่มกลัวความเสี่ยงแล้วนะครับ สินทรัพย์เสี่ยงขึ้น ราคาทองคำขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ตัวสุดท้ายที่เราจะคุยกัน ผมชอบเก็บตัวนี้ไว้ตัวสุดท้ายเพราะว่ามัน มันมี story ที่เราสามารถวิเคราะห์ ได้นะครับ อย่างคำว่า story ที่สามารถวิเคราะห์ได้นี่มันหมายความว่าอะไรก็คือตัวราคาน้ำมันเนี่ยโดยปกติแล้วอ่ะมันจะมีmatch กับ sentiment อย่างนึงคือปลายปีอ่ะเราจะรู้ว่า demand การใช้น้ำมันทั่วโลกมันเยอะ นะครับ น้ำมันเราไม่ได้ใช้แค่ ขับรถนะ คุณรู้ไหมน้ำมันเนี่ยมันใช้ทางด้านการท่องเที่ยว เครื่องบินก็ใช้น้ำมัน นะครับ แต่ปัจจัยการผลิตอาจจะน้อยลงถูกไหม อ่าฉะนั้นเวลา ราคาน้ำมันปรับตัวลงเนี่ยตัว commodity อ่ะมันก็จะปรับตัวลงตามราคาน้ำมันส่วนปัจส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับต้นทุน ของราคา commodity อ่ะมันถูกลงเพราะว่าน้ำมันอ่ะเป็นส่วนตั้งแต่ตัน การขับรถขนส่ง การ เดินเครื่องของอะไรต่างๆ นานาในการผลิตของ commodity เนี่ยก็ต้องใช้น้ำมัน อันทีนี้ราคาน้ำมันเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เรามองไว้เนี่ยมันน่าจะถ้า break out กรอบ channel line อันนี้ได้เห็นไหมครับที่ผมตีไว้ มันน่าจะปรับตัวขึ้นหรือ แต่ถ้าไม่อยู่ก็น่าจะไหลลงเทียนคือผมมองว่าน่าจะไหลลงก่อนแต่ทีนี้มัน มันพลิกโผคือมันขึ้นแล้วก็ลงในกรอบแล้วด้วยฉะนั้นราคาเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนกรอบโซนเดี๋ยวผมอนุญาตเอาโซนฟ้านี้ออกเนาะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมหยิบผิดโอเค ทีเนี้ยราคามันจะได้เราจะได้ราคาโซนใหม่คือราคาโซนนี้ ทีนี้หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าครั้งหน้าเอาใหม่ เราเดาใหม่ ถ้ามัน peak นะครับ แต่คราวนี้ peak เนี่ย ผมอยากจะว่าเดี๋ยวอนุญาตขอขยับโซน เนี่ยมัน peak เหนือโซนนี้ได้นะครับ อ่าถ้ามัน peak เหนือโซน เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก ได้มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ แต่ถ้าไม่ไหวก็น่าจะย่อ แต่ว่าย่อถึงแค่ประมาณ เจ็ดสิบสอง นะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันมันจะทำเทรนด์ใหม่นั่นเองเนี่ยเราเห็นกรอบทางเดินราคาใช่ไหมทีนี้ราคาน้ำมันมันน่าจะทำกรอบทางเดินราคาใหม่แบบนี้ครับ อ่า เนี่ย มันทำกรอบทางเดินราคาใหม่นี้ น่าจะย่อมาอย่างมากก็แถวตรงนี้พอ อาจจะถึงแค่ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมอนุญาตเก็บไว้ก่อน อ่ะ เห็นไหมมันเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ แนวโน้มมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ ทีนี้ถ้าราคาน้ำมันจะหลุด ต้องหลุดอะไร นี่ครับ หลุด เนี่ย โซนเนี้ย ห้ามหลุด ถ้าหลุดกรอบฟ้านี้เมื่อไหร่ราคาน้ำมันมันจะปรับตัวเลี้ยงลงมา ตรงนี้กรอบกรอบกรอบเดิมเราจะใช้ได้อยู่ราคามันจะกลับมาโซนข้างล่างนี้นั่นเองนะครับ เอ่อผมให้เวลากับน้ำมันเยอะเพราะว่ามันมีเรื่องให้เรามองเยอะ เพราะว่าหนึ่งปัจจัยที่ได้ราคาน้ำมันคืออย่างแรกสงครามยังคงมีอยู่ แต่ว่ามันไม่เอฟเฟกกับตัว product อื่น แต่มันจะเอฟเฟกกับ น้ำมัน เพราะว่ามันมีข่าวว่าทาง อิสราเอลจะโจมตีคลังน้ำมันของอิหร่านด้วยอะไรต่างๆ นานา ซึ่งมันมีข่าว rumor ออกมาเยอะมาก ไม่รู้ว่าหลายๆท่านดูแล้วดูข่าวด้วยหรือเปล่า หรือว่าดูแต่กราฟอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้น ราคาน้ำมันเนี่ย ปีที่แล้วนะครับ ราคาน้ำมันมัน peak ทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อมันไม่ยอมลงเลย แต่ปีนี้พอปลายปีแล้วราคาน้ำมันยังมันยังไม่ peak เลยนะก็ถ้ามองเป็นการลงทุนมันก็เป็นโอกาสเนี่ยผมเปิดให้ดูนะเห็นไหม เนี่ยทรงกราฟ มันยังไม่ค่อยขึ้นเลยเนี่ยมันยังเลี้ยงอยู่โซนนี้ฉะนั้นถ้าถ้าสมมติว่า มองในระยะยาวถือมันมีโอกาสตอนณเวลานี้มันถือได้นะครับ ช่วงเดือน October ปีที่แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอ ซี ที อ่ะ October October ปีที่แล้วราคาน้ำมัน peak นะครับ แต่ว่าปลายปีน้ำมันไหลถูกไหมเนี่ย October สิบอ่ะเนี่ย ปีที่แล้วราคาน้ำมันเดือนตุลาอยู่ที่เก้าสิบเหรียญตอนตอนนี้ราคาน้ำมันอยู่มันทุอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเหรียญตอนต้นทุนราคาน้ำมันมันถูกมากกว่าปีที่แล้วเยอะเลย นะครับอ่าส่วน สองศูนย์หนึ่ง อ่าเดี๋ยวให้ดู ออก สองศูนย์สองสอง October อ่ะเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณเนี้ยคือคือกัน นะครับสองศูนย์เดือนสิบเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบกว่าเหรียญ เดือนสิบสองศูนย์สองสามอยู่ที่เก้าสิบกว่าเหรียญฉะนั้นมันมีโอกาสครับแต่ละปีปลายปีช่วงช่วงปลายปีตอนนี้ราคามันจะมีทำให้ราคาน้ำมันมันมีแกลบในการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ขึ้นต่อนั่นเอง อ่านี่เราก็ น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะ ภาพรวมของการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันเนี่ยผมซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง อ่าก็น่าจะแถวจุดนี้แหละนะครับเปิดตลาดมาวันจันทร์นี้เราลองดูกันว่ามันจะเคลื่อนที่แบบไหนนะครับอาจจะชนแล้วย่อ เลี้ยงตามอันนี้ได้เช่นเดียวกัน ก็จบแล้วนะครับสำหรับสรุปตลาดเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ